สวัสดีค่ะ อนันตราที่ดินดีๆ วันนี้เราอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ วันนี้เรามีที่ดินแปลงสวยอีก 3 แปลงมาแนะนำนะคะ ที่ดินแปลงนี้เข้าจากถนนบ้านนาแก่งคอยเพียง 3 กิโลเมตรค่ะ และเข้าจากอบต.ชะอมเพียง 1.5 กิโลเมตร จากถนนหลักเข้ามาถึงแปลงที่ดินก็ประมาณ 600 เมตรค่ะ เข้ามาเป็นถนนเทคอนกรีตนะคะ สองข้างทางก็จะเป็นสวนผลไม้ค่ะ ที่ตำบลชะอมนี้ปลูกผลไม้ได้หลายประเภทค่ะ ไม่ว่าจะมะยงชิด ลองกอง ทุเรียน มังคุด ส้มโอ ปลูกได้หมดเลยนะคะ ที่ชะอมบรรยากาศก็จะเป็นสวนผลไม้ แล้วก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ไม้ที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้เลยนะคะ ที่เราจะแนะนำ เป็นแปลงที่ดินที่ติดกับถนนสาธารณะกว้าง 6 เมตรค่ะ มีไฟฟ้า 3 เฟสและมีน้ำบาดาล เราเจาะน้ำบาดาลไว้ให้แล้วค่ะ เรามีที่ดินอีก 3 แปลงสุดท้ายค่ะ มีเนื้อที่แปลงละ 1 ไร่ 2 งานเศษ ที่ดินทั้ง 3 แปลงเราถมดินและปรับพื้นที่ไว้อย่างสวยงามแล้วนะคะ สามารถที่จะสร้างบ้านได้เลยค่ะ บรรยากาศในพื้นที่รอบๆก็จะเป็นวิวภูเขานะคะ ด้านซ้ายและด้านขวาเป็นวิวภูเขาในชุมชนค่ะ ต้นไม้ก็จะเขียวตลอดทั้งปีเลยนะคะ เหมาะที่จะปลูกบ้านพักตากอากาศหรือบ้านพักวัยเกษียณ หรือท่านที่กำลังมองหาที่ดินที่จะทำเป็นบ้านสวนนะคะ ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพที่ดินแปลงนี้เหมาะมากเลยค่ะ เพราะอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ 110 กิโลเมตรเท่านั้นถ้านับจากฟิวเจอร์พาร์คนะคะ วิวภูเขาด้านหน้าที่เราเห็นจะเป็นวิวเทือกเขาใหญ่ด้านสระบุรีค่ะ เป็นที่ดินที่มีบรรยากาศดีแล้วก็มีวิวสวยค่ะ วิวด้านหนึ่งก็เป็นวิวเทือกเขาใหญ่นะคะ แล้วก็รอบๆก็จะเป็นวิวเขาในพื้นที่ของตำบลชะอมค่ะ ในพื้นที่นี้มีเพื่อนบ้านที่มาสร้างบ้านไว้หลายหลังแล้วค่ะ มีทั้งเป็นบ้านพักตากอากาศ บ้านพักวัยเกษียณ มีทั้งทำเป็นบ้านสวนนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีทำเป็นโคกหนองนาโมเดลค่ะ เป็นบรรยากาศที่น่าอยู่ค่ะ ปลอดภัยแล้วก็สังคมดีนะคะ ทุกคนต้องการความสงบและความเป็นธรรมชาติค่ะ ที่ดิน 3 แปลงสุดท้ายจะอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ เราเข้ามาในโครงการก็จะเจอที่ดินแปลงนี้เลย มีพื้นที่แปลงละ 1 ไร่ 2 งานเศษนะคะ เราขายในราคาไร่ละ 1,500,000 บาท ราคานี้พร้อมโอนค่ะ ตกเพียงตารางวาละ 3,750 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ถือว่าถูกมากๆในตำบลชะอมค่ะ ในพื้นที่ของที่ดิน2แปลงจะมีสระน้ำในพื้นที่ด้วยค่ะ สระน้ำนี้ก็จะมีน้ำทั้งปีเลยค่ะ ใช้ในการเกษตรได้ไม่ต้องขุดบ่อใหม่เลยนะคะ แล้วก็ถ้าแต่งสระให้สวยก็จะเป็นพื้นที่ที่มีความร่มรื่นสวยงามมากเลยค่ะ การเดินทางก็สะดวกค่ะ มาได้หลายทางนะคะ ไม่ว่าจะมาทางนครนายกตรงบ้านนา หรือจะมาทางสระบุรีตรงเส้นพหลโยธินและแยกเข้ามาจากแก่งคอยค่ะ จากกรุงเทพก็ประมาณ 110 กิโลเมตร เข้ามาจากถนนสายบ้านนาแก่งคอยก็เพียง 3 กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้กับอบต.ชะอมเพียง 1.5 กิโลเมตร และเข้ามาจากถนนสายหลักในชะอมก็เพียง 600 เมตรค่ะ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวในตำบลชะอมน้ำตกบึงไม้เพียง 7 กิโลเมตร อยู่ใกล้กับวัดป่าสว่างบุญเพียง 5.5 กิโลเมตร ไปอำเภอแก่งคอยเพียง 18 กิโลเมตร ถ้าไปอำเภอเมืองสระบุรีก็ 40 กิโลเมตร หรือจะไปโรบินสันสระบุรีก็เพียง 25 กิโลเมตรค่ะ ใกล้จุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์ที่กำลังก่อสร้างเพียงประมาณ 15 กิโลเมตร ถ้าไปอำเภอมวกเหล็กก็เพียง 30 กิโลเมตรค่ะ ที่ดินสวยเอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดแปลงนี้ ราคาก็จับต้องได้ค่ะ ท่านใดสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาที่อนันตราที่ดินดีๆ เพื่อนัดเข้าชมได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดที่ดินสวยๆ ในราคาที่จับต้องได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ